แต่งเลยไหมคะพี่หอมค่ะ
<laughs>
โอ้โฮ <chuckles>
อ่ะ
อ่ะ
ชงเข้มมาก
งานวันนี้
L'Oréal กับเซ
ครับผม
ครับ
รั่มตัวนี้อ่ะ
ก็
ครับผม ก็ LorealProfessional ครับผม
อ่าฮะ
Serioxyl Advanced Serum แล้วก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ได้ใช้จริงๆ
จริงครับ
ผมมาใช้ตั้งแต่ครั้งแรกผมชอบมากเลยนะเพราะว่าอย่างเส้นผมผมบางทีมันเรียบเรียบเกินไป
ครับผม อา
แล้วเราใช้แชมพูอันเนี้ย
มันต้องการ
มันทำให้การแบบยกโคนมากขึ้นแล้วก็พร้อมใช้เลย
มี volume อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เอาจริงๆการบำรุงผมก็สำคัญนะครับผมใช่
ครับ ใช่ ใครที่มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องรีบรีบบำรุงไว้ก่อนเส้นผมสำคัญมาก
หลัก ใช่ครับ แล้วเจ้าตัวSerioxyl Advanced อันนี้
เซรั่มอ่ะฮะ
ทำให้ผมไม่มันด้วย
ใช่
ใช่ครับผมสำคัญมากครับ
สำคัญมาก จริงดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับ
จริงครับ
อย่างเราเป็นนักแสดงนี่มันต้องทำผมทุกวันเนาะ
ครับ
เยอะมากพี่
เออมันต้องดูแลเส้นผมกันยังไงอ่ะ
ครับ อย่างของพวกผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
เราโดนหนีบกันบ่อย
อืม
โดนไดร์บ่อย
อ่า
ครับ
โดนสเปรย์กันเยอะ
จริงครับ
เออ
ผมมันก็เกิดการเสียได้เพราะว่าแล้วยิ่งอากาศประเทศไทยร้อนอีกอย่างเงี้ยหลายๆคนน่าจะ
ใช่ ใช่มลภาวะก็
เจอปัญหาแบบผมมันบ้างแล้วก็แบบผมแห้งแตกเสียบ้างอะไร
อืม ใช่ครับผม ระหว่างวันแบบบางคนใช้เซรั่มแล้ว
อ่า
อะผมมันอะไรอย่างงี้ก็มี
ใช่
แต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
เซรั่มช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้แน่นอน100%
ใช่ครับ
เออจริงเราทุกของคุณก็ต้องลองใช้กันเลยใช่ไหม
ได้ครับเพราะว่าทาง L'Oreal ได้ส่งไปใช้
เออเป็นไงบ้างอ่ะกับการได้สัมผัสการใช้จริง
ผมชอบนะแบบชอบจริงชอบทุกอย่างเลยทั้งกลิ่นเองแล้วก็
ครับผม ชอบมาก อืม
ความรู้สึกกับที่เราได้สระ
ครับผม
จริงมันเย็นแล้วเราชอบไง
เออ มันมีทั้งแชมพู
ใช่
แล้วก็มีทั้งเซรั่มด้วยเนาะ
ชื่น
เออ
ครับ
ใช่ครับผม ดูแลครบจบเลยครับผมชอบมาก
ใช่ ยังไงต้องฝาก L'Oreal ไว้ด้วยนะจ๊ะรักมาก
ใช่ครับ จริง อย่างผมเนี่ยเต้นเต้นทั้งวันเลย
เต้นทั้งวันก็เป็นไง
เออแน่นอนยังไง
ฉีดเซรั่มแล้วผมไม่มัน
อ่
เออ
ผมนี่โซโล่กีตาร์อะไรนะ
า
ครับ
ถ้าผมไม่มาแล้วจะสนุกเหรอ
ผมไม่มันโอ้เฮ
ครับผมไม่มันก็แห้ซึมเลยอะไร
้ มุกดีมาก
วันนี้ออกงาน
อ่ะ เอา
อีเวนต์ด้วยกัน
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
จริงครับ
ครับ
เอา
เอามาเหรอ
เอาฝากก่อนค่ะแม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
<chuckles> อ๋อ <laughs> อาครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไปด้วยนะครับก็จริงๆก็มีหลายโซนมากๆให้ลองมาเช็คกันได้นะครับ
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้เรามาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก LorealProfessional ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะมาค่ะเอางานคู่กันค่ะวันนี้
ออกงาน ฟ้าถล่มเลยค่ะ
มากับผลเลยค่ะลูก
จริง
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
จริงๆก็โอ้โฮเห็นพี่ๆแฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตากฝนด้วยเป็นห่วงมากจริงๆก็อยากให้
ใช่ จริงครับ
take care เหมือนกันนะครับตอนนี้แบบ ดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืนรอ
โอ้โฮ ใช่ครับผม
เออใช่
ตากฝนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
8 โมงเช้า8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
8โมงเลยครับ
เออมาได้8 โมงเช้ามารอที่ตรงนี้เลยอ่ะ
8 โมง โอ้โฮดีใจมากๆ คือดีใจมากๆทุกครั้งที่มีคนมาหาเราอะครับผม
ใช่ กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ครับเป็นห่วงนะครับ
จริง ผมเป็นห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาก็แบบว่าไม่
พอเห็น
หวั่นไม่หวั่นไม่หนีเลย
ไม่พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบ ไป
ครับ
เป็นกำลังใจให้เรา
ต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ดีใจมาก ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงนะ
เพราะว่าถ้ามันทำให้ขนาดนี้มันเกินกว่าคำว่ารักแล้วจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆ
ใช่
ที่แบบ
ที่รักพวกเรามากขนาดนี้เอาจริงๆอยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
ขนาดจริงครับ
เออ
เอ
แล้วดูแล
๊
ทำแล้วมาดูแลพี่
พี่ไหม
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลย
ครับยังไม่สบายสบายดีอยู่
สบายดีอยู่
ครับ
แต่พี่ต้าร้อนนะคะมันแหวก
พี่ต้าร้อนนะเอาแหวก
ครับอ๋อมันร้อนมากเลยครับช่วงนี้
ไหนไหนต้าพี่ดูหน่อยสิมันร้อนมากไหมลูกเออเอ
อันไหนเปิดผมใหม่สิ
ไม่
อ
มันอยู่ใกล้คนฮอตไงครับ
แต่ แต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
เอาใกล้คนฮอต
เออ
ส่วนใหญ่ใคร ไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
ซานต้าครับเรื่องเหงื่อนี่ต้องเป็นซานต้าเท่านั้น
ใช่ครับผมเรื่องความร้อนแรงก็ผมเหมือนกันครับ
อ่า เออไม่ชอบเต้าอ่ะ
แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ชุดคู่ครับวันนี้
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้
แหมของคุณ
ไหน
เลย
ก็แหวกไม่ธรรมดาเหอะโอ้โ
พี่เพิร์ธฮอตไหมคะ
อะไรนะครับ
ห
ฮอตไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
ดูวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงเลย
ไม่แต่เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วโอ้โหเฮ้ยอยากแหวกสิ
โอ้โหแต่คุณนี่แบบ <laughs>
คือน้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ผมติดละ
แต่จริงสไตล์เราเหมือนกันนะสไตล์เราสองคนคือ
ขายกันมาก
เหมือนกัน 100% เลย
ใช่ครับผม
คือทุกอย่าง taste เหมือนกันหมดเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
top ร้อยครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ธ
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
จริงๆ แค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากพี่บี้มา
จริง
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ธนะพี่จูก็บอกว่าอย่าโตมาเป็นเพิร์ธนะ
ทำไม เป็นเพิร์ธแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชาย ผมดีที่สุด
เออ
เป็นไงล่ะ
ใช่ไหมล่ะพี่ชาย
ใช่ใช่เลย
พี่มีอะไรให้ผมไหมหลังไป
เออ เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ fan con นะ
อ่ะถามถึง fan con
fan con บัตร
คอนเกตนะคะยินดีด้วยนะคะโซเอา
เออโซเอาเร็ว
ครับ
ได้นะคะ
มากสองรอบเป็นไงบ้าง
เร็วมากๆดีใจมาก
เออ
สองรอบเร็วมาก
กับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆแล้วอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ ดีใจนะที่พวกเราได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมาก GMMTV ขอบคุณพี่
ใช่ พี่ถา
ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่
ใช่ครับผม
เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณ
ใช่ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
มากๆจริงๆที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้องถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้
จริง ไม่มีพวกเรา
เออ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบวันที่กดบัตรตื่นเต้นไหมคะเพราะเป็น
มากพี่
fan con ครั้งแรก
ตื่นเต้นครับ เอาจริงๆไม่
มาก
ลุ้น
คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้เลยซ้
เออจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงฮะตอนแรก ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดว่าไม่หมดด้วยเหรอ
จริงเหรอเอา
ใช่ครับ
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมยังไม่เคยมี
ำครับ
fan meet ที่เป็นแบบ เรียกว่าจัดแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลยนะ
ในไทยเลยนะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลย
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มากๆเลยครับ
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่พอสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
นั่นนะครับ
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ครับผมก็หมดพอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาพี่เพิร์ธเลยว่าแบบเฮ้ยพี่
เออ
น่าจะ 20-30 นาทีเองมั้ง
ดีใจ
ครับเออ
ใช่ครับผม
รอบแรกรอบสองอีก20 กว่านาที
แบบดีใจมากอยากทำโชว์ให้แบบออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังใช่ครับผม
ครับ
ตอนนั้นพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบ
เขาบอก
ครับ
โซเอาเป็นยังไงบอกกันยังไง
ครับ
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยเลยครับกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครทักหาใครก่อน
ทักต้าโทรมาใช่ไหม
ครับ
ต้าโทรไปก่อนเมื่อกี้ต้าเล่าแล้ว
เหมือนผมจะโทรไปใช่ครับผม
ต้าโทรมา
โทรไปครับก็อยากโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแล้ว
เอา
หมดแล้วอะไรดีใจ
นะแบบดีใจ ใช่ครับผมก็อยากทำให้แบบมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆ
แต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงแบบชอบหลักโชว์ของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่
ครับ อืม
พี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
ครับเป็นการขยายความ
ก็จะ ขยายความมีความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
หวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับอาจจะมีตลกมาบ้างก็ไม่แน่ครับ
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่มุกของเราดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
อุ้ยไม่แน่ครับไม่แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนด้วยนะฮะ
เอ้ยไม่แน่นะ จริงฮะ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
ครับพี่แจ็ค
ร้อนไหมลูก
อ๋อ
ไม่หลายคนแบบมันจะมีแบบซีน
ครับ
สวีทอะไรอย่างงี้ไหมเออ
ครับ
เอา
ซีสวีทเหรอ
ซีสวี
คือมันเป็น
ท
มีอยู่แล้ว
fan con ครั้งแรกของเราไงคนก็อยากเห็นว่าเออมัน
ใช่แบบ
เออ
จะสวีทกว่างานปกติหรือ
เออ
โอ้ผมก็สวีทกับน้องทุกวันอยู่แล้ว
มันก็จริงนะมันธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาคืออะไร
<laughs> ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมสิต้า
พิเศษแน่นอนแต่
พิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ได้ก็เป็นเพิร์ธแซนต้าแบบอย่างเงี้ยแหละนะ
ครับ
แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
เอ้ย
อย่า
ยังไง
<laughs> เอาจริงๆอ่ะผมก็มีแยบๆเขาอยู่นะ
เออ
อยากเต้นไหม
จริงผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดอยู่แล้ว
เออ
เอ้ย
จะไหม จะมีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะครับ
จะมีน้ำตาไหม
เอา ก็ไปนะ
น้ำตา
น้ำตาล
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างตอนเต้นอยู่เพราะบางทีอาจจะแบบ
เออแบบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเติม
โอ๊ยเติมน้ำตายังไงก่อนเราเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
น้ำปลา
น้ำตา
น้ำตา
อ๋อน้ำตา
น้ำตา
อ๋อ
ตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละเพราะว่าตอนนี้มันหวานเกินแล้ว
เออ
เออ เนี่ยก็ครบรสแน่นอนเออ
เขานะวะเรานะวะเรานะวะ
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานอะไรเนี่ยจริงๆ
เรา
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้เห็นร้องไห้ไง
จริงเพราะว่ามัน
เออ
ก็
เป็นวันที่แบบดีที่สุดในชีวิต
คนจะ
จริงๆก็
ชอบกับวันนี้ผู้ชายญี่ปุ่นดีกว่า
กลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูในงานว่าจะฮึบไหวหรือเปล่า
เออ ครับจริงฮะ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหวเหรอ
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
อ่อน เอ้ยอ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ ไปเรื่อยมาก
ตอบกันไม่ได้เลยตอนนี้ แปลว่าจริงๆก็คือเตรียมความพิเศษมาเยอะมาก
เยอะมากจริงๆก็ขน
ครับผม
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบ
มาหมด
ทำเพื่อคอนนี้ไหมคะแฟนคอนครั้งนี้ไหมคะ
ก็จริงๆพยายามจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายแนวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนครับซึ่ง
อืม
ถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะมันเป็นการ co คอนเสิร์ต
ครับ อืม
2คนแบบทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม อืม อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผม
ได้
ใช่
อ่ะ
ใช่แบบอยาก
100% เลยแหละ
อย่างเพลง
อืม
จริงๆ
อะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างอะ
เออ
อันนี
นี่อ่ะ
้
ให้บอกชื่อเพลงไม่ได้ยิน
เออ
อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
spoil อ่ะ อ่ะ
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบ
ใช่ครับผม
แน่นอนมีแน่นอน
ใช่ครับผมแค่นั้น
เราต้องตกลงกันในเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะใครอยากได้เพลงแนวนี้ไอ้คนอยากเอาโชว์แบบนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับเรื่องเพลงนะ
ใช่เราคุยกันแทบทุกวันเลยเนาะช่วงนั้นอะ
ใช่ครับช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันเลยโอ้
<laughs>
เออ
ก็
เอาจริงๆนะคอนเสิร์ตเราแบบ
คิดกันเองหมดเลยครับเพราะว่าอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกกันเองทุกอันเลยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครับ
คิดกันเองหมด ใช่ครับผม อืม
ก็จะพยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเห
พยายาม
สไตลิสต์อะไร
รอเราอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็แบบ
นี่
อยาก
เราต้อง
คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีแบบโหจัดจ้านต้องมา
อ่า
อ่า
แล้วเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
เดี๋ยวรอดูเออ
เอ อถ้าอยากเห็นสีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นสีดำ
อ่า
เอาไม่สีดำก็ใส่ทุกวันอยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
ผมก็อยากเห็นเซนต้าสีขาว
อ่าอยากเห็นสีแดงอะพี่
อ่า แต่เขาอยากให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
เออเขาจะให้สีชมพูเออ
งั้นผม เอาผมสี
เน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้ก่อน
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
อ่ะได้ เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวเลยนะ
เอ้าโอ้
เดี๋ยว
คิตต้าก็ต้องมากับธนเบน
อ่า Hello แซนตี้
ได้เห็นแล้วชมพูเขียวเพราะว่าเป็น
เออ
digital footprint
ครับ
ครับ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
<laughs> หยุด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่ละ
<laughs> หยุดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ฮะสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่มากัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบครบทุกแนว
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรา
ใช่ครับผม
มีเต้นแน่นอน
แน่นอน
ได้เลยครับเรียน
เราต้องโยก
พี่เพิร์ธ
เชิญ
กัน
step เต้นไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เลเวลเรา
ครับ
เรียน
พัฒนามานิดหนึ่งครับ
ครับเริ่ม
อยาก
แบบพอโชว์ได้ครับ
ลองโชว์ดูลองโชว์ดู
เราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
เอ้ยยังมีเวลาอยู่ เริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีน้องชายผมอยู่
ใช่ไหมล่ะครับ เออ แน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณครู ความเต็มที่เนี่ยให้ล้านเลยครับผม
ความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สภาพขาอาจจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม
ได้
อ่า
ก็ไม่แน่
<laughs>
แล้วดีนะ
อย่างใน LOL ก็ละลายอะละลายเออ
ละลายละลาย ละลายเก็บไปก่อน
<laughs>
ก็คือทุกอย่างเราชอบ
ได้ไหม
คุยกันไปเรื่อย
ไม่แน่นะแบบฮอต
เอ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
ชอบเซ็กซี่ Your baby อะไรนะ
เออ
อะไรนะครับ จริงก็ กินน้ำผึ้งนะ
ครับ เออ <laughs> มีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง <laughs> คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนเจ็บคอนะคือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
อะไรกันอ่ะ
เถียงอะไรกันด้วยเหรอ
ก็เห็นยอมกันตลอด
จริงๆผมชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงผมชอบแซวเขา
ไม่ ค่อยเห็นตีกันนะ
เนี่ยเขาก็มาแซวผมเป็นนับเป็ด
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าแบบผมชอบแบบเป็นเฮลโลก็บอกนับเป็ดผมก็แซวเขา hello แซนตี้คิตตี้
เออ
เออ
เอาไป
อะไร
เวลาตีกันยังไงเราเถียงกันเหรอหรือยังไง
อะไรอะ
เถียงกัน
ไม่
เถียง
ชอบแกล้งกัน
มาแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นๆสนุกๆกัน
แกล้งกันอ๋อ
คือไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วย
คือ เออ
ไปเถียงกับเพื่อนด้วย
จริง
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
ครับ จ
โอ้โหู พี่จูจู
จู
อืม
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริง
เขา
หวาน
เดิน
เราเป็น
เกิน
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันหนึ่งจะไปเลยแล้วก็โทรมาหาแบบ
จริง
เออเพราะพี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดไง
เออ ครับ
พี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ไปหน่อย
เราหยุด
ไม่เคยอวดเลยครับผมเอาจริง
ให้เพิร์ดตามนาย
อ๋อเอาละ
เบอร์อะไรเอาได้สิ
ๆนะ
ค่ะ
กระดาษ
<laughs> ทิ่มตาไปหมดแล้ว
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่พี่เพิร์ดตรงจมูกน้อง
ไม่ใช่จริงๆคือให้เช็ดจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
เออ เออเออ
moment น่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่ไม่ทันน่ะ
อันเมื่อกี้ไม่ยุงเหรอ นั่นแหละ
ไม่
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค
พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าลองอุ๋งพี่เพิร์ดดู
อ่า
อ่า เออ
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใกล้ขนาดนี้ยังไม่
อ่ะอุ๋ง อ่ะได้
เอาเป็นว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
เออ
แล้ววันนี้กลับบ้านยังไงคะแฟนๆฝาก
ครับผม
เอ้านั่นน่ะสิจริงๆก็
หา
โอ้ไปส่งไหมไปส่งไหม
กลับบ้านด้วยกันหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหมครับ
อ้อนหน่อย
อืม
จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะทุกผม
เป็นห่วงมาก กินยาด้วยเพราะว่ายืนตากฝนกันนานมากเลยรักมากๆขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เอาเรื่องอะไร
ต้องรักตัวเองด้วย
อุ้ยเธอจำเรื่องปอนมา
บอกทุกงานเลยครับ
จริงฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วงจริงใช่
รักพวกเราเราต้องรักตัวเองด้วย
ข้ามแล้วพี่เพิร์ธ Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับหนังเรื่อง
Scarlet ตอนนี้ก็จริงๆเริ่มเข้าสู่ fitting ครับ fitting นี่คือหลายรอบมาก ด้วยแบบชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วงนี้มีเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับทุกคนน่าจะได้ดูกัน
อ่า อ่า
อืม
ที่เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากแต่นักแสดงแต่ละคนทุ่มกันมากสำหรับ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธเป็นไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากแล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
องค์ชายเพิร์ธ
อย่างเมื่อช่วงก่อนนะคะ
อย่าง
ครับ
ที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็น
อ่า
ครับ
แคมเปญของ Scarlet Heart
Scarlet Heart
อ่า
ก็จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณคนแบบย้อนยุคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเออ
เราเป็น อะไรสักตัวหนึ่งในนั้นมันก็ต้องแบบมีกล้าม
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้อง
ไม่แล้วคือพอไป
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือ ชายทุกคนคือนี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่าง
ให้
อ่า
ภูวินเองพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่โคตรเลยโฟร์ก็เริ่มหนาแล้ว
โอ้โหที่สุด
เออ
แต่ละคนก็มากัน
เออ แล้วพี่เพิร์ธเป็นไงหนาหรือยัง
เพิร์ดก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหรือยัง
เริ่มนิดหนึ่งครับดีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำอยู่
เริ่มนิดนึงแหละ อ๋อนี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้เราเหรอ
เฮ้ย
เทรนเนอร์ใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนี้
เออ
เออ
มันไม่เห็นพี่ต้ามันมีสูตรมันไม่เห็น มันไม่เห็นเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะเดี๋ยว
เออได้
เก็บจะได้มี insert
ได้ครับ
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ไปด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
อืม
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
อ่ะ
แล้วของพี่ต้าค่ะ
ครับ
เออของพี่ต้าเออครับพี่ต้าเราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันเนี่ย
ตาต้า
เดี๋ยวมี
แต่จะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ดครับผมก็รักครูเข้าโลกครับผม
อ่า
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากคุณทีไปด้วย
ใช่
อ่
ของเพื่อนเรา
มิวสิกคุณที
า
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
คุณที
แล้วแจสเปอร์ล่ะคะ
ครับผม
อาเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
ยุบวงยัง
เอ้ยแจสเปอร์ยังอยู่ครับแจสเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่แต่มีคิวว่างรวมวงหรือเปล่าเรามีคิวว่างรวมวงหรือเปล่า
ก็เห็นเงียบไงเออ
เออแต่อยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
ก็ <laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเออ
เออ แต่ยืนยัน
เรายอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เราเออ
ไม่คือแต่ละคนมันก็ เรียกได้ว่า จับคิวมา match กันยากจริงครับผมแต่ว่า
อ่า แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
แบบปวดหัวเลยเห็นนะ
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมรวมตัวกันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลาง
อ่า
เสียดายไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบเหมือนติดต่อพวกเราไปแต่
คืน
เออแล้วก็ยังเออ
แบบว่าด้วยคิวที่เราแบบ
ครับ
คิวไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่อนข้างจะยากอะไร
ก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็ ติดต่อมาได้อีกนะครับผม
อ่า
ยังพร้อมนะครับผม
เออ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ <laughs>
เออ
ใช่ครับ Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผม
ใช่
ก็เดือนหน้าครับเดือนหน้า
ใครน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้แล้ว
อ่า
ทีมไทยน้อยใจแล้ว
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคน
ไม่แน่ ไม่แน่จะมีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
จริงแต่ตอนนี้มีแค่2เพลง
ไปแน่นอนฮะ
เนี่ยตอนทีหลังพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีบ้างเป็น guest รับเชิญเจสเปอร์
ครับ ได้
เดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมถึงที่บ้านก็ได้
เลย ไหน ขอแรงแรงอีกนิด
มีส่งแล้วมีส่ง
พี่ปอนน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
ให้จูงที่บ้านแล้วพวกพี่ปอนจูงน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอนมาด้วยจุงมาด้วยมาให้หมดเลย
อันนี้สนุกสนุกจอยๆกัน
ถูกด้วย
อ่า
ฮะ
โอเค
วันนี้เมื่อก่อนเขาก็มา bye bye อยู่นะเมื่อกี้
เขาปิดไฟไล่แล้ว
อะไรนะครับ
ปิดไฟไล่เขาปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ